ตั้งแต่พี่เซียนเอกมีเจ้าตัวนี้ การถ่ายน้ำปลาเป็นเรื่องง่ายต่อไปเลยครับ นี่ดูพี่เซียนเอกมีตัวนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ปากนะครับ ดูดขี้ปลาดูดน้ำปลาออกมาแล้วนะครับ ใช้ตัวนี้นะบีบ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 ได้เลยนะทำยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันครับทุกคนนะนี่ ตัวนี้พี่เซียนเอกก็ ต่อมันขึ้นมานะอ่านี่อันนี้อันนี้อันนี้ต่อนะอ่าเป็นด้ามจับเพราะว่าเหรียญพี่เซียนเอกมันสูง เอ่อสิบสองนิ้วมันสูงไปนะครับเนี่ยพี่เซียนเอกก็เลยต้องต่อด้ามขึ้นมาสักหน่อยนะครับนี่เพื่อที่จะดูดนะไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับทุกคนอันดับแรกนะพี่เซียนเอกก็จุ่มลงไปเลยนี่ทุกคน จุ่มลงไปเลยนะนี่จุ่มลงไปอย่างนี้นะครับ นี่อ่ะจุ่มลงไปอย่างนี้นะเห็นป่ะ แล้วก็นี่ปลายสายอยู่นี่เห็นไหม นี่ปลายสายอยู่นี่นะเห็นป่ะไม่รู้นี่อ่ะนี่นะยังไม่ไหลนะบีบ หนึ่งที น่าจะพอแล้วหนึ่งที ไหลไหมนี่ให้ปลายสายไหลแล้วเห็นไหมให้ปลายสายอยู่ต่ำกว่าน้ำที่เราจะถ่ายนะครับนี่ทีเดียวเอง ทีเดียวไหลเลยนะเห็นไหลอย่างนี้เลยนะอ่ะทิ้งไปเลยนะครับแล้วเราก็มาดูดนี่ มาดูดขี้ปลามาไล่ดูดนี้ได้เลยเห็นไหมนี่ที่พี่เอกต้องต่อเพราะว่านี่เหรียญพี่เอกมันสูงสูงมากนะครับนี่ต่อแล้วดูดขี้ปลาอย่างนี้เลยนะ นี่นะดูดขี้ปลา โคตรดีอ่ะตัวนี้นะนี่ เห็นป่ะทุกคนดูดขี้ปลาสะอาดด้วยนะนี่ทุกคน อันนี้ดีดีจริงนะตั้งแต่พี่เอกมีตัวนี้นะ จบเลยอ่ะทุกคน นี่ แล้วท่อน้ำนี่กำลังดีนะ โอ้ยดูดดีอ่ะ แรงดิ ท่อน้ำมันไม่ใช่ท่อใหญ่นะไม่เร็วมากแล้วก็ไม่เล็กมากนะครับ โคตรง่ายนี่ดูดิ นี่เห็นนะ โอ้โหไหลแรงๆอย่างนี้ ง่ายจัดนะครับก็สำหรับนี่เลยนะสำหรับเจ้าตัวถ่ายน้ำขี้ปลาตัวนี้นะครับดูดน้ำปลานะเปลี่ยนถ่ายน้ำปลาอย่างนี้นะเห็นปะเนี่ย แรงนะทุกคนนี่เห็นปะอ่ะสนใจนะครับตัวนี้ดีนะพี่เอกแนะนำนะครับใช้อยู่และใช้ประจำนะ เมื่อสนใจนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะในตะกร้าด้านล่างครับตัวนี้ดีนะครับพี่เซนเอกเอามาบอกต่อครับ